สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ไม่ได้เจอกันมานานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อะค่ะจูนน่ะยุ่งมากๆเลย ด้วยที่ตอนนี้จูนนะคะ ย้ายจากเกาะเหนือเนี่ยมาอยู่ที่เกาะใต้แล้ว ใครก็ตามนะคะที่ติดตามจูนดูคลิปจูนหลายๆคลิปเนี่ยอาจจะเห็นแล้วว่าตอนนี้จูนน่ะย้ายมาอยู่ที่เกาะใต้นิวซีแลนด์แล้วค่ะ แล้วก็ได้เริ่มต้นนะคะทำงานของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขายอาหารไทยนะคะ ที่ทางเกาะใต้ที่นิวซีแลนด์แล้วก็เปิดบริษัทนะคะ รับแปลเอกสารค่ะ แล้วก็ประสานงานเกี่ยวกับวีซ่าต่างๆนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากที่จะมาเรียนมาทำงานนะคะ หรือว่ามาใช้ชีวิตที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตอนนี้นะคะจูนได้นำประสบการณ์ของจูนเนี่ยมาทำงานของจูนเองแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้การสนับสนุนกับงานที่จูนเพิ่งเริ่มต้นทำค่ะ โอเค มาคุยกันเลยดีกว่าว่าคลิปนี้เนี่ยจูนจะมาเมาท์มอยด้วยเรื่องอะไรบอกได้เลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจูนตั้งใจอยากที่จะเมาท์มอยมากๆ อยากที่จะพูดเรื่องนี้ให้ฟังมากๆ อยากที่จะให้คนที่เปิดคลิปนี้มาเนี่ยให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจูนน่ะแบบ ไม่มีสคริปต์เลยนะ เป็นความรู้สึกจูนล้วนๆเลยที่จูนอยากที่จะมาเมาท์มอยเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รู้กัน ด้วยความที่ตั้งแต่จูนทำคลิปมานะคะ แล้วตัวจูนเองน่ะมีความตั้งใจมากๆว่าทำคลิปมาเพื่ออะไร ก็คือเพื่อที่จะเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาแบ่งปันให้กับคนที่มีความสนใจ อยากจะมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศหรือว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์ให้ได้รู้กัน แล้วก็มีความตั้งใจอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือไม่อยากให้ใครโดนหลอกเลย จูนมักจะบอกได้เลยนะว่าแบบแนะนำว่าถ้าอยากจะมาทำงานเนี่ยให้เตรียมตัวยังไงให้ทำอะไรยังไง แม้ว่าตัวจูนเองอ่ะจะเคยเจอ feedback นะคะ บางคนที่ไม่เห็นด้วยหรือบางคนน่ะคอมเมนต์ว่าจูนว่าวิธีที่จูนบอกเนี่ยเป็นวิธีที่ช้า บางคนบอกว่าอุ๊ยมันช้าไปคุณจูนกว่าจะเตรียมตัวกว่าจะเก็บประสบการณ์การทำงานกว่าจะสมัครงาน บางคนบอกว่าโหยให้มารอที3ปี4ปีเหมือนอย่างที่คุณจูนแนะนำหรืออย่างที่คนอื่นทำการรอไม่ได้หรอกอยากจะมาตอนนี้เลยแต่จูนก็จะบอกอยู่เสมอค่ะว่ามันไม่มีทางลัดนะคะการมาทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันค่ะแต่มันคือโอกาสสำหรับคนที่มีความพร้อมจริงๆจูนก็จะพูดเสมอว่าความพร้อมคืออะไรแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงช่องทางนะคะว่าจะไปสมัครงานที่ไหน แต่ก็ไม่วายจะโดนว่าเหมือนกันค่ะว่าเหมือนจูนมาขายฝันเพ้อเจ้อพูดไปเหมือนจะง่ายเอาจริงๆมันไม่ง่ายค่ะ เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่จูนต้องเกริ่นตรงนี้ยาวๆเพื่ออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการมาทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากแต่ถ้าคุณไม่ได้มี mindset หรือว่าไม่ได้มีความเข้าใจอะไรบางอย่างตรงนี้ค่ะ อาจจะทำให้โดนหลอกได้ง่ายๆค่ะเดี๋ยวคลิปนี้จูนจะมาบอกวิธีสังเกตนะคะว่า ถ้าเจออะไรแบบนี้เนี่ยให้เราระมัดระวังตัวที่จริงอ่ะจูนเคยพูดไว้เหมือนกันไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่านะคะถ้าใครไม่เคยดูไม่เป็นไรมาดูคลิปนี้กันค่ะจูนจะบอกวิธีจับสังเกตแต่จูนบอกนะว่ามันไม่ใช่ว่าจับสังเกตแบบนี้แล้วเนี่ยจะเจอมิจฉาชีพ 100% แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะการที่เราจะถูกหลอกหรือการที่เราจะเสียเงินเสียทองไปเนี่ยมันก็ทำให้เราลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ค่ะมาข้อแรกเลยนะคะการที่คนเราเนี่ย <coughs> ขอโทษด้วยการที่คนเราเนี่ยอยากที่จะมาทำงานที่ต่างประเทศอะค่ะแน่นอนมันจะต้องสมัครงานเข้ามาจะสมัครงานด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เพื่อนแนะนำสมัครด้วยตัวเองสมัครที่เว็บไซต์หรือสมัครงานที่ไหนก็ตามค่ะเราต้องสมัครงานเข้ามานะคะการสมัครงานที่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับประเทศไทยเลยคือคุณอยากจะทำงานอะไรที่ประเทศไทยคุณยังต้องส่งใบสมัครไปกรอกใบสมัครไปสัมภาษณ์ ที่ต่างประเทศก็เหมือนกันค่ะแต่แน่นอนนะคะอาจจะมีใครบางคนทำธุรกิจอาจจะเป็นนายหน้าจัดหางานเข้ามาค่ะทีนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยติดต่องานผ่านนายหน้าจัดหางานนะคะจูนก็อยากที่จะให้ทุกคนนะคะเช็คประวัติคนที่เป็นนายหน้าจัดหางานให้ดีค่ะว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนบริษัทนะคะเปิดมาแล้วนะกี่ปีมีประวัติบริษัทยังไงบ้างแล้วก็บริษัทจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าค่ะตรงนี้ตรวจสอบไม่ยากเลยนะคะเบื้องต้น Google ก็ได้ถ้าเป็นบริษัทที่ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีการจัดหางานให้กับคนจริงๆเขาต้องเคยมีประวัติที่ผ่านๆมาค่ะแล้วก็เป็นประวัติที่สามารถตรวจสอบได้จับต้องได้มีรีวิวได้ตรวจสอบอะไรต่างๆย้อนกลับไปได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเรานะคะไม่อยากที่จะใช้บริการในการจัดหางานหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเสี่ยงไปหรือเปล่าเนี่ย เราก็ต้อง สมัครงานด้วยตัวเองค่ะทีนี้ไม่ว่าเราจะใช้บริการหรือเราจะสมัครงานด้วยตัวเองก็ตามนะคะสิ่งต่อไปเนี่ยที่จูนอยากจะแนะนำเลยนะคะถ้าสมมุติว่าเราได้คุยกับนายจ้างหรือคุยกับใครก็แล้วแต่บอกว่าเขาจะพาเราไปทำงานหรือเขารับเราก็ทำงานอันนี้ประสบการณ์ของจูนเลยนะพอจูนนะคะทางจูนเนี่ยได้ job offer มานะคะรู้เปล่าว่าจูนทำยังไงจูน search Google เลยค่ะว่าที่ตั้งขององค์กรนี้ร้านอาหารเนี้ยมีจริงหรือเปล่าอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงนะคะเข้าไป search ใน Google Map เลยค่ะเข้าไปดูให้เห็นกับตาเข้าไปดูเพจไปดูประวัติไปดูอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เช็คย้อนกลับไปแต่จูนบอกได้เลยนะคะว่าความจังหวะโชคดีของจูนอย่างหนึ่งคือจูนมีเพื่อนอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์อยู่แล้วค่ะเราสามารถที่จะถามแบบเพื่อนหรือว่าให้เพื่อนนะคะช่วยเช็คตรงนี้ได้และอย่างหนึ่งเนี่ยงานที่พวกจูนได้รับมาเนี่ยเป็นงานที่เพื่อนจูนนะคะแนะนำมาอีกทีนึงแต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดรอที่จะให้เพื่อนแนะนำหรือรออะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้ช้าเกินไปซึ่งเราก็อาจจะต้องหางานเองอยากจะให้ตรวจสอบตรงนี้ค่ะให้ตรวจสอบจริงๆไม่ใช่เขามาบอกว่าพาไปทำงานแน่นอนมีงานให้ทำแน่นอนนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เชื่อเขาทั้งหมดค่ะข้อระวังอันที่2เลยนะคะการที่ใครก็ตามบอกให้เราโอนเงินขีดเส้นใต้เลยนะคะบอกให้เราโอนเงินเนี่ยอันนี้ต้องระวังไว้เลยค่ะเราต้องมีความคิดแบบนี้เลยนะคะว่า ตัวงานเนี่ยแม้องค์กรหรือนายจ้างก็ตามเนี่ยถ้าเขาอยากได้คนทำงานนะคะเขาไม่ต้องให้เราจ่ายเงิน เพราะเขาก็ต้องการคนทำงาน เราก็ต้องการงานนะคะ demand supply มาเจอกันแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นเลยค่ะ มันไม่ make sense เลย มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่นายจ้างคนนั้นจะเรียกเงินเรานะคะ ถ้าเขาประกอบธุรกิจนั้นแล้วเขาต้องการคนทำงานจริง ๆ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย เพราะอย่าลืมว่าการที่เราจะได้งานมาต่างประเทศอะเราต้องเสียเงินอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำวีซ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อตั๋วเครื่องบิน 3 อย่างเนี้ยเราต้องเสียเองนายจ้างเขาไม่ได้มา support ค่ะ แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรที่นายจ้างบอกว่าเธออยากมาทำงานกับฉัน งั้นเธอจ่ายมาให้ฉัน100,000เธอจ่ายมาให้ฉัน50,000เธอจ่ายมาให้ฉัน150,000ตรงเนี้ยมันฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผลเลยค่ะ นอกจากว่าอาจจะเป็นการจ่ายผ่านคนกลางที่เขาแนะนำมา ทีเนี้ยจูนน่ะไม่ได้บอกนะว่าเฮ้ยถ้าเจอการจ่ายเงินแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ควรจ่ายอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเจอการจ่ายเงินแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังค่ะ ถ้าสมมติว่ามันมีคนกลางนะคะ มีการเรียกค่าแนะนำงานของเราอะค่ะ มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ แล้วคนกลางนั้นนะคะ ที่เขาดำเนินกิจการหรือเขามีความดำเนินการแบบสุจริตไม่ได้โกงเรา แต่เขาอาจจะขอค่าบริการตรงนี้ค่ะ มันก็มีความไปได้เช่นเดียวกัน อย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าเราเห็นว่ามีการขอเงินเรียกร้องเงินเนี่ย อยากให้ระมัดระวังตรงนี้ก่อนสำหรับจูนจูนมองว่า ถ้าเรายังไม่ได้งานเนี่ยจริง ๆ เราก็ไม่ควรจ่ายเงิน แต่ถ้าเกิดเราหางานได้ด้วยตัวเอง เราแทบจะไม่ต้องเสียเงินในส่วนนี้เลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะอีกข้อหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังมากๆ เมื่อเขาบอกให้เราโอนเงิน อย่าเพิ่งอยากได้งานจนตัวสั่นแล้วรีบโอนเงินไปให้เขาค่ะ มันไม่มีที่ไหนหรอกที่จะต้องให้เรารีบโอนเงินแล้วเราจะได้งานค่ะ ถ้าเขาอยากได้คนทำงานจริง ๆ มันมีคนที่มีคุณสมบัติพร้อมที่อยากจะหางานเยอะแยะทำไมเขาจะต้องให้เราโอนเงินด้วยล่ะคะ ตรงนี้ก็ต้องคิดเอาไว้ด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คนที่มาบอกเราว่ามีงานให้เราทำแต่ไม่เคยส่งเอกสาร ไม่เคยส่งสัญญา หรือไม่เคยส่งรายละเอียดอะไรใด ๆ ให้เราเลย บอกกับเราแค่ว่าให้เอาพาสปอร์ตมาเดี๋ยวจะไปทำวีซ่าให้ สิ่งนี้จูนจะบอกกับทุกคนเสมอเลยนะคะ ว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วจูนเชื่อว่าอีกหลาย ๆ ประเทศนะคะ ถ้าคุณต้องการไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะวีซ่าท่องเที่ยวทำงานไม่ได้ค่ะทำไมวีซ่าท่องเที่ยวถึงทำงานไม่ได้ เพราะวีซ่าท่องเที่ยวไม่สามารถขอเลขเสียภาษีได้ค่ะ ทีนี้พอคุณขอเลขเสียภาษีไม่ได้ คุณก็เวลาคุณทำงานคุณรับเงิน คุณไม่ได้จ่ายภาษี อันนี้คือเป็นความผิดนะคะ เป็นความผิดตามกฎหมายร้ายแรงมากๆ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมวีซ่าท่องเที่ยวถึงทำงานไม่ได้ และอีกคำพูดหนึ่งที่ชอบพูดกันสวยหรูมากเลยค่ะว่ามาวีซ่าท่องเที่ยวก่อนแล้วค่อย มาเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานทีหลัง ถามว่าตรงนี้มีความเป็นไปได้ไหม เอาจริง ๆนะคะ มันก็เคยมีคนทำมาได้ค่ะ แต่คนคนนั้นเขาก็มีคุณสมบัติพร้อม ทีนี้บางคนนะคะเดินทางเข้ามาที่ประเทศนิวซีแลนด์ด้วยวีซ่าท่องเที่ยว โดยมีจุดประสงค์ที่จะเข้ามาสมัครงาน เข้ามาสัมภาษณ์งาน เข้ามาพูดคุยงานด้วยแบบ face to face นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการแบบว่าพูดคุยกันมาแล้วสักระยะหนึ่งแต่ด้วยที่นายจ้างเนี่ยอาจจะอยากได้ความมั่นใจมากกว่านี้ ก็เลยมีการเชิญชวนหรือมีการแนะนำว่าคุณลองเข้ามาสัมภาษณ์แบบ face to face ได้ไหม ให้เราได้เจอคุณสักหน่อย ให้เราได้มีความมั่นใจสักนิดนึงว่า ถ้าเราจ้างคุณแล้วเนี่ยเราจะได้คนที่ถูกต้อง อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลให้เขาเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวก่อนเพื่อมาสัมภาษณ์งานค่ะ แต่เขาไม่ได้ทำงานนะคะคำว่าสัมภาษณ์งานกับการทำงานเนี่ยคือไม่เหมือนกัน ทีนี้พอเขามาสัมภาษณ์งานแล้วค่ะ แล้วเกิดได้งานทางนายจ้างเนี่ยออก job offer ให้ทางลูกจ้างนะคะ ขอวีซ่าทำงาน ก็ไม่ได้มีใครบอกนะคะว่าวีซ่าทำงานจะออกทัน ถ้าวีซ่าทำงานออกไม่ทันตามกำหนดการของวีซ่าท่องเที่ยว เขาก็ต้องกลับไปรอวีซ่าทำงานที่ประเทศไทยอยู่ดีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ต่อไปเนี่ยเท่ากับว่าเขาอยู่overstay อันนี้ผิดกฎหมายเต็มๆเลย ทีเนี้ยจูนก็เลยมองว่าการที่มาบอกว่าเฮ้ยทำวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานที่หลังจูนมองว่าคำตรงเนี้ยมันฟังดูไม่ค่อยมีความรับผิดชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยคนที่พิจารณาวีซ่าเนี่ยไม่ใช่เรานะคะ คือ immigration นะคะแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าวีซ่าท่องเที่ยวที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะขอได้นานเท่าไหร่ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 2 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี เราไม่รู้ตรงนี้เลย แล้วอะไรจะเป็นการการันตีว่าเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้ว จะเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานได้ทัน ถ้าคุณมีเอกสารพร้อมสำหรับการทำงาน หรือมีเอกสารพร้อมที่จะสมัครวีซ่าทำงานได้แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าท่องเที่ยวเลยค่ะ ขอวีซ่าทำงานจากไทยมาได้เลย ตรงนี้จูนจะเน้นย้ำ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 เสมอเลยเพื่อให้ทุกคนมีข้อมูลตรงนี้นะคะ ไม่อยากจะให้ไปหลงเชื่อว่าให้พาสปอร์ตเป็นเล่มเดียวแล้วเนี่ยจะสามารถขอวีซ่าแล้วเดินทางมาทำงานที่ต่างประเทศหรือที่นิวซีแลนด์ได้ค่ะ ข้อต่อไปเนี่ยการที่จะมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญเลยแล้วที่ Immigration นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะเน้นย้ำเสมอแล้วเขาต้องการรู้เสมอคือเขาต้องให้เราตรวจสุขภาพค่ะ เพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขามีความกังวลเรื่องโรคทางปอดมากๆ ทีเนี้ยคุณมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยทุกคนจะต้องผ่านการตรวจสุขภาพปอดอย่างน้อยนะคะ หรือตรวจสุขภาพแบบ full option ทั้งตัวเลย ถ้าเกิดใครบอกว่ามาทำงานแล้วไม่ต้องตรวจร่างกายเนี่ยจูนก็เออมันมีด้วยเหรอ หรือมันอาจจะเป็นวีซ่าทำงานทางด้านเกษตร แต่วีซ่าเกษตรเนี่ยมันก็ต้องอยู่เกิน 6 เดือน ยังไงก็ต้องตรวจร่างกายเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้เท่าที่จูนทราบมานะคะ พวกวีซ่าเกษตร หรือเป็นพวกวีซ่าแบบ low skill อะค่ะ ที่เป็นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ตอนนี้ยังไม่สามารถออกวีซ่าทำงานได้นะคะ นอกจากว่าคุณอาจจะต้องมาทำงาน ถ้าเป็น low skill ก็ต้องได้ค่าแรงอีกระดับหนึ่งค่ะ ตรงนี้อยากให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม จูนอาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลทั้งหมด ที่จะมาบอกได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด คนชอบมาถามจูนว่าอันนี้ถูกไหมอันนี้ผิดไหมตัวจูนเองไม่ใช่ immigration advisor นะคะ จูนไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดอะค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้ที่จูนบอกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเช็คกลับไปอะค่ะว่าคนที่มาแนะนำเรา หรือว่าร้านหรือองค์กรที่มาติดต่อแล้วเนี่ยเป็นยังไงเช็คให้ละเอียดถามให้เยอะๆนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่จูนลืมพูดไปและอยากจะบอกเลยนะคะว่าที่ ใน Facebook นะคะมันจะมีกลุ่มคนไทยในโอ๊กแลนด์ คนไทยในนิวซีแลนด์ คนไทยในเกาะใต้นะคะ ที่เป็นกลุ่ม Facebook ที่เป็น community ของคนไทยที่เคยมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ และคนไทยที่กำลังอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ รวมกันอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วไม่ว่าเราจะมีอะไรนะคะ เราจะโพสต์คุยกันในนั้น เราสงสัยอะไรหรือเราอยากรู้อะไรเนี่ย เราก็จะโพสต์กันในนั้น แล้วก็จะมีใครอีกหลายคนนะคะ ที่เขามีเจตนาดีมีน้ำใจ แล้วเขาก็สละเวลานะคะ แนะนำข้อมูลต่างๆ ให้เราได้ ถ้าเราได้รับการแนะนำงานอะไรจากที่ไหนมาหรือเราไม่มั่นใจนะคะ ให้เราอะโพสต์ถามในกลุ่มเหล่านี้ได้ มันจะมีอีกหลายคนไม่ใช่จูนคนเดียวที่จะเข้าไปตอบ แล้วก็แนะนำสิ่งที่ต้องระวัง แนะนำสิ่งที่ควรที่จะต้องตรวจสอบเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากจะเปิดเผยตัวเองอ่ะมันมีนะคะ ให้เลือกว่าให้โพสต์โดยที่ไม่ต้องระบุตัวตน เขาก็จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนโพสต์คือใครแต่แนะนำเลยค่ะ อยากให้ไปโพสต์ในนั้นค่ะ มันอาจจะมีคอมเมนต์ที่แบบว่าอ่านแล้วอาจจะเกิดความสับสนหรือไม่เข้าใจก็ให้เรากรองนะคะ จูนเชื่อว่าในคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคอมเมนต์เนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ที่มีประโยชน์เพราะว่าเท่าที่จูนอ่านมาเนี่ยมีพี่คนไทยหลายท่านเลยค่ะ ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะคะ แล้วเขาจะคอยเข้ามาพิมพ์ให้คำแนะนำตรงนี้แล้วเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์มากๆ อาจจะทำให้เราอะแบบรู้สึกเอะใจระมัดระวังตัวและทำให้เราไม่โดนหลอกได้ค่ะ จูนน่ะที่จูนต้องมาพูดคลิปนี้นะ คือแบบก่อนหน้านี้มันมีใครหลายคนนะคะ หลายคนจริงๆที่ inbox มาหาจูนจูนขอบคุณมากๆทั้งที่จูนไม่ได้ทำคลิปมาแบบ นานแล้วอะแต่เขาก็ยังแบบ inbox มาถามจูนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเล่าให้จูนฟังทั้งหมดอะจูนพร้อมที่จะแนะนำแบบนี้เลยนะ แต่กับบางคนเขาไม่ได้เล่าให้ฟังทั้งหมดนะคะ ตัวจูนเองก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเอ้ยระวังนะเอ้ยอันนี้มิจฉาชีพนะจูนพูดไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าข้อมูลที่จูนได้มันน้อยเกินไป ถ้าจูนพูดอะไรออกไปมันก็เหมือนว่าจูนไปโจมตีทางนั้น โดยที่จูนไม่ได้มีข้อมูลที่มากพอ ก็ต้องเข้าใจจูนด้วยนะคะ จูนเลยไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่จูนได้รับกลับมาคือเขามาบอกกับจูนว่าเขาโดนหลอกแล้ว บางคนเสียเงินไปเกือบแสน บางคนเสียเงินไปแล้วเป็นแสนๆแล้วไม่ได้มาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ พอจูนได้รับรู้เรื่องนี้เยอะเข้าเยอะเข้าจูนก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วล่ะจูนจะต้องทำคลิปออกมาเตือนนะคะ เพราะว่าในโซเชียลเนี่ยยิ่ง Facebook เนี่ยจะมีคนที่เป็นมิจฉาชีพอะค่ะเข้ามาเนี่ยแฝงอยู่ในนี้มากๆเลยอะค่ะ อีกอันหนึ่งที่จูนน่ะแนะนำพอพูดไปตอนแรกว่าเหมือนจะมี 3-4 ข้อนะพอพูดไปก็มีเสริมเสริมเสริมเข้าไปอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ ถ้าเขาบอกให้โอนเงินน่ะ จูนน่ะจะเอาชื่อเข้าไป search ใน Google นะ เพราะว่าคนที่เป็นมิจฉาชีพอะส่วนมากชื่อมันก็จะขึ้นมาว่าเคยมีประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิด search ไม่เจอก็อย่าเพิ่งรีบโอนเลย จูนน่ะเข้าใจนะว่าบางคนก็มีความลำบากมากๆ แต่อย่าลืมนะคะว่าโอนเงินไปแล้วเนี่ยแสน 150,000 200,000 250,000 เนี่ย คือเราไม่ได้มาทำงานน่ะ แล้ว มีแล้วหลายแล้วเนาะ แล้วอีกอันหนึ่งคือ การมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์น่ะจูนกล้าพูดเลยนะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่าแรงไม่ได้แพง ค่าแรงไม่ได้เยอะอะค่ะ คุณเสียเงินมาเป็นแสนๆเพื่อมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ แต่คุณได้เงินค่าทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์น่ะเดือนหนึ่งคุณยังได้ไม่ถึงแสนเลย พวกจูนน่ะทำงานกันในร้านอาหารนะคะ เชฟอะได้เดือนเดือนหนึ่งยัง 7-8 หมื่นบาทอยู่เลย แล้วจะเอาเงินแสนมาจากไหน คือนิวซีแลนด์น่ะเป็นประเทศที่ค่าเงินน่ะน้อย แล้วก็ค่าแรงก็ถูก โอเค มันอาจจะเยอะกว่าประเทศไทย แต่ว่าถ้าเทียบกับหลาย ๆ ประเทศเนี่ย ประเทศนิวซีแลนด์ไม่ใช่ประเทศที่มีค่าแรงแบบหวือหวา ที่จะทำให้รู้สึกว่าหูจ่ายเงินมาเป็นแสนๆแล้วมาทำงานแล้วแบบมันจะได้อะแล้วบางคนน่ะบอกจูนว่าเนี่ยมีคนโพสต์หาคนมาทำงานไม่ต้องการประสบการณ์ทำงานได้วันละ 385 เหรียญวันละ 315 เหรียญจูนแบบถามเลยนะว่างานอะไรคะที่ไหนบอกมาเดี๋ยวจะไปสมัครทำงานมาเนี่ย 7-8 ปีอยู่นิวซีแลนด์ไม่เคยแตะเงิน 300-400 เหรียญต่อวัน เพราะว่าที่นิวซีแลนด์ถ้าเกิดคนมาวีซ่าทำงานนะคะ มันจะถูกจำกัดว่าทำงานได้งานเดียว มันไม่ได้วิ่งได้หลายงาน หรือถ้ามันวิ่งได้หลายงานเนี่ย คือคุณก็ต้องเสียภาษีเยอะ จูนบอกไว้นะว่าจูนพูดแต่เรื่องถูกกฎหมายนะคะ จูนไม่พูดเรื่องผิดกฎหมาย ทีเนี้ยการที่มาบอกว่าโอ้โหจับเงินเป็นแสนๆที่ประเทศนิวซีแลนด์ด้วยการเป็นลูกจ้างเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้มาทำวิชาชีพชั้นสูงอะสถาปนิกไอทีวิศวะอะไรที่เป็นแบบ high skill จริงๆอะฉันว่ามันยากอะทีเนี้ยถ้าเกิดคุณมีข้อมูลตรงเนี้ยค่ะ คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเวลาคนมันเข้ามาแล้วมาโพสต์นั่นโพสต์นี่หรือมันมาหลอกให้เราโอนเงิน หรือมันมาพูดโน้มน้าวพูดชักชวนอะไรเราจะได้เอะใจสักนิดนึงแล้วระมัดระวังตัวแล้วรีบออกห่างจากคนเหล่านี้ไปให้ไกลค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ จูนขอฝากไว้เลยค่ะ ใครก็ตามนะคะ ทุกคนเลยที่อยากที่จะมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ จูนก็ไม่อยากจะพูดแต่ประเทศนิวซีแลนด์นะอยากจะพูดหลาย ๆ ประเทศจูนคิดว่าหลักการนี้เป็นหลักการสากลนะคะ เตรียมคุณสมบัติให้ตัวเองให้พร้อมนะคะ กับงานที่เราอยากจะทำคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวุฒิการศึกษาใบอบรม certificate ต่างๆ ประสบการณ์การทำงานค่ะแล้วก็ฝึกตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ ทุกองค์กรเนี่ยที่เขาทำธุรกิจเนี่ยเขาย่อมอยากที่จะได้คนที่มีคุณภาพ คนที่มีแบบความเชี่ยวชาญ เข้ามาทำงานในองค์กรของเขาค่ะ ต่างประเทศไม่ต่างกับประเทศไทยค่ะ การมาทำงานต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่งานอะไรก็ได้ หรือไม่ใช่งานง่าย ๆ หรือไม่ใช่งานที่ไม่มีประสบการณ์ จูน พูดแทบจะทุกคลิปเลยค่ะ ถ้ามันง่ายแบบนั้น คนก็แห่กันมาได้ง่าย ๆ แล้วค่ะ มันไม่ยากแบบนี้หรอก แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป มันสามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าจูนมีเวลานะ จูนจะชวนน้องๆอ่ะที่เขาอ่ะส่งข้อความมาคุยกับจูน แล้วเขาสามารถที่จะแบบเก็บคุณสมบัติอ่ะ แล้วเขาทำมันสำเร็จอ่ะ แล้วเขามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ด้วยวีซ่าทำงานนิวซีแลนด์นะคะ เดี๋ยวจะชวนน้องๆเหล่านี้มาคุยนะคะ จูนรู้สึกภูมิใจกับน้องๆเหล่านี้มาก บางคนแบบโทรมาพี่จูนผมมาถึงที่นิวซีแลนด์แล้วนะ วันที่พี่จูนเคยคุยกับผมเมื่อ 3 ปีที่แล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำคุยเยอะ 3 ปีที่แล้วบอกให้ผมอ่ะไปเตรียมตัวไปสมัครงานไปฝึกซ้อมทำงานมีประสบการณ์อะไรยังไงเนี่ยช่วงโควิดผมเอาเต็มที่เลยพอเปิดประเทศปุ๊บผมสมัครงานผมได้งานวันนี้ผมมาอยู่นิวซีแลนด์แล้วพี่หูเราฟังเราชื่นใจอ่ะเนี่ยค่ะอยากให้ทุกคนนะคะได้รู้หลักการเหล่านี้มันอาจจะใช้เวลาสักนิดแต่มันคือ วิธีการกระบวนการที่มันถูกต้องค่ะแต่สำหรับคนที่มีคุณสมบัติอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องใช้เวลาเหล่านี้ก็ได้ใช้คุณสมบัติที่ตัวเองมีอยู่นะคะลองสมัครงานเข้ามาค่ะโอเคค่ะหูคุยจะ20นาทีนี่ถ้าไม่เบรกตัวเองอาจจะคุยต่อยาวกว่านี้นะคะก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมาเมาท์มอยเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันนะคะยังไงจูนน่ะจริงๆแล้วน่ะมันมีเรื่องในหัวอยากจะคุยเยอะมากๆแต่ยอมรับเลยว่ายุ่งยุ่งจริงๆยุ่งทั้งงานที่ร้านตัวเองยุ่งทั้งงานที่บริษัทตัวเองค่ะแต่ จะบอกตัวเองว่าจะทำคลิปอีกนะคะเพราะอยากที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาคุยมาเตือนมาบอกค่ะ รู้สึกไม่โอเคเลยเมื่อมีคนมาบอกว่าเขาเสียเงินเป็นแสนๆเสียเงินหลายแสนเสียเงินหลายหมื่น เพราะว่ามีคนหลอกเขาแล้วก็บอกเขาว่าเขาจะมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ค่ะจูนไม่ได้รู้สึกดีเลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยเตือนสติแล้วก็จะช่วยให้แบบใครหลายๆคนนะคะ อาจจะแบบโดนเขาเรียกว่าอะไรอะโดนถูกยับยั้งไม่ให้ถูกหลอกได้ถ้ามันเป็นไปได้นะคะจูนจะรู้สึกขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณดีใจมากๆที่ตัวเองทำคลิปออกมาแล้วเป็นประโยชน์ให้กับใครได้บ้างไม่มากก็น้อยอะค่ะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวจูนขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเมาท์มอยด้วยเรื่องอะไรก็ฝากทุกๆคนนะคะติดตามกันเหมือนเดิมค่ะแล้วใครอยากจะคอมเมนต์อะไรอยากจะแจ้งเบาะแสอะไรหรืออยากจะมาบอกอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ได้ที่ Facebook จูนโกะเมาท์มอยได้เลยนะคะจูนมี2 Facebook เป็นเพจแล้วก็เป็น Facebook ส่วนตัวสามารถกดติดตามได้แล้วก็มากดเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะมาพูดคุยกันได้เดี๋ยวอะไรถ้าเกิดให้จูนแชร์ได้จูนจะแชร์เพราะว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระจายบอกให้ใครหลายๆคนได้รู้ว่ามันมีแบบ กระบวนการอะไรแบบเนี้ยบางคนมันคือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเขาหรือบางคนต้องไปกู้มาค่ะ อยากมีชีวิตดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันแย่ลงไปกว่าเดิมเพราะไอ้พวกมิจฉาชีพพวกเนี้ยที่มันมาหลอกอะค่ะโอเคโอ๊ยเดี๋ยวไม่จบพูดแล้วมันเหมือนความแค้น <laughs> มันขึ้นโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะยังไงถ้าเกิดใครอยากจะให้กำลังใจจูนในคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดอะไรก็ได้ค่ะให้กำลังใจจูนแล้วก็เดี๋ยวไปเมาท์มอยกันคลิปหน้าค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ